กลิ่นแรงมากที่ปราสาทตาเมือนธม เรื่องเล่าสยองขวัญ ถ้าพูดถึงปราสาทขอมโบราณที่ขึ้นชื่อเรื่องความลึกลับ และความเฮี้ยนแถบชายแดนไทยกัมพูชาแล้ว ปราสาทตาเมือนธมที่จังหวัดสุรินทร์ต้องติดอันดับต้นๆอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ตัวปราสาทจะไม่ได้ใหญ่โตนัก แต่พลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมานั้น มันหนักแน่นและน่าขนหัวลุกอย่างประหลาด เอาละครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ถือเสียว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับผมโดยตรง แต่เป็นประสบการณ์ของเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อไอชาติ มันเป็นนักโบราณคดีที่ลงพื้นที่สำรวจปราสาทตาเมือนธมอยู่บ่อยๆ และมันก็เจอดีเข้าอย่างจัง ไอชาติเล่าว่า ปกติแล้วบรรยากาศที่ปราสาทตาเมือนธมจะเงียบสงบ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ แต่ในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา มันต้องเข้าไปสำรวจพื้นที่ตรงส่วนที่เรียกว่า โคปุระทิศใต้ ซึ่งเป็นซุ้มประตูทางเข้าที่ค่อนข้างจะทรุดโทรมและถูกปล่อยทิ้งร้าง ตั้งแต่วันแรกที่ไอชาติเข้าไปทำงานตรงนั้น มันก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ อากาศมันจะเย็นยะเยือกกว่าบริเวณอื่นอย่างบอกไม่ถูก แม้แดดจะออกเปรี้ยงๆก็ตาม แถมยังได้กลิ่นเหม็นประหลาด เป็นกลิ่นเหม็นอับๆ คล้ายดินโคลนเน่าๆ ปนกับกลิ่นสาบที่รุนแรงมาก จนมันต้องเอาผ้ามาปิดจมูกไว้ตลอดเวลา มันพยายามหาสาเหตุของกลิ่นแต่ก็หาไม่เจอ แถวนั้นไม่มีซากสัตว์ตายหรือแหล่งน้ำเน่าเสียใดๆทั้งสิ้น ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่า แถวนั้นมันเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์อย่าไปลบหลู่เข้าล่ะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ไอชาติเล่าว่า ตอนที่มันกำลังขุดสำรวจฐานของโคปุระอยู่นั้น มันก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงร้องไห้ เบาๆ แว่วมาจากในซุ้มประตูที่มืดมิด เสียงนั้นฟังดูโหยหวนและเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เหมือนคนกำลังเจ็บปวดแสนสาหัส ไอชาติเป็นคนไม่ค่อยกลัวผีอยู่แล้ว ด้วยความอยากรู้ มันเลยตัดสินใจเดินเข้าไปในซุ้มประตูเพื่อดูว่ามีอะไร แต่ข้างในมันมืดมาก มันเลยหยิบไฟฉายขึ้นมาส่อง สิ่งที่มันเห็นในแสงไฟฉายนั้นทำให้มันแทบช็อกจนทำไฟฉายหลุดมือ มันเห็นกองกระดูกจำนวนมาก เป็นโครงกระดูกมนุษย์ที่กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นซุ้มประตู บางชิ้นก็ผุพังไปตามกาลเวลา แต่บางชิ้นก็ยังดูสมบูรณ์จนน่ากลัว กลิ่นเหม็นสาบที่มันได้กลิ่นมาตลอดก็แรงขึ้น จนแทบจะทนไม่ไหว มันเป็นกลิ่นที่มาจากกองกระดูกเหล่านี้นี่เอง